จตุรงค์ตอบแทนใบเฟิร์น สัมพันธ์เจโม่อยากได้ปั้นจั่นเป็นลูกเขย สร้างความลำบากใจให้กับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่ครับอย่างจตุรงค์ม๊กจกเป็นอย่างมาก หลังลูกสาวคนสวยอย่างใบเฟิร์น พัสกรนะครับมีหนุ่มๆมาขายขนมจีบกันเพียบทั้งนิกกี้ ณฉัตรและแจ๊ค แฟนฉันทำเอาพ่อรงนะครับปวดหัวไม่น้อยไม่รู้ว่าใครจะเอาชนะใจได้แถมล่าสุดนะครับยังมีข่าวมาว่าลูกสาวสุดที่รักนั้นกลับไปคบหากับอดีตหวานใจอย่างหนุ่มเจโม่ด้วยมีโอกาสได้เจอกับตลกรุ่นใหญ่อย่างจตุรงค์ครับในงานบวงสรวงละครเรื่องหนึ่งเจ้าตัวนะครับก็เลยเผยสเปคลูกเขยในอนาคตแถมยังประกาศลั่นอยากได้แบบปั้นจั่น ปรมะงานนี้เรียกว่าไฟเขียวตลอดไม่มีแตะเบรก นักข่าวได้ถามจตุรงค์ครับว่าถามถึงเรื่องใบเฟิร์นตกลงอยากให้ใครเป็นแฟนลูกสาว ตลกรุ่นใหญ่นะครับบอกว่านิกกี้ก็ดีนะเพราะว่ามันขบวนสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้นิกกี้ไอ้ปั้นจั่นก็มีคุยกันอยู่นะ ปั้นจั่นก็มากระซิบบอกว่าไอ้นิกกี้ไม่ได้เรื่องหรอก มันเรียกผมว่าพ่อ บอกว่าพ่อพ่อดูผมไปก่อนได้ไหม พิจารณาเป็นไอ้ปั้นจั่นและนิกกี้ไอ้แจ็คไม่เอาขี้เต่าเหม็น ล่าสุดมีข่าวว่าลูกสาวนั้นกลับไปคบกับเจโม่แฟนคนเก่า คือมันเป็นเพื่อนในกลุ่มมันก็ต้องเจอหน้ากัน คนดีเขาไม่แบบตัดบัวไม่ให้เหลือใยหรอก มันไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเลวร้ายไอ้นั่นน่ะไม่ได้พูดเข้าข้างนะ คือมันไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายกับเฟิร์นนอกจากมันปิดบังเท่านั้น ที่พูดเนี่ยไม่ได้ให้เขากลับมาดีกัน แต่พูดเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ได้ไปฆ่าคนอื่นตายหรือไม่ใช่มนุษย์หลอกเงินชาวบ้านเขาไปไม่ใช่อย่างนั้น แสดงว่าถามลูกแล้วว่ากลับไปคบจริงไหม ถามแล้วเขาก็บอกว่าไม่ไม่ แต่วันใดวันหนึ่งถ้ากลับมาคบก็ไม่รู้ หายโกรธหรือยัง คือไม่เคยโกรธเขาเลยนะโกรธใครก็ไอ้เจโม่เหรอ คือไม่เคยโกรธเพราะไม่รู้จักมันด้วยซ้ำและไม่เคยเห็นหน้าด้วยไม่เคยเจอตัวจริง จะไปโกรธเขาเรื่องอะไรอ่ะ แล้วถ้าสมมติเขากลับมาคบกันจริงๆเราโอเคไหม คำถามดักใจมากเลยนะ คือมันเป็นเรื่องของเขาแล้วกัน ให้เขาตัดสินใจเอาเองเขาเป็นคนรับผิดชอบชีวิตเขาได้เขาผ่อนบ้านเขาดูแลแม่เขาให้ตังค์เป็นเรื่องราวที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วสมมติเราไปบอกว่าไม่ได้พ่อไม่เอา แล้วถ้าเขาบอกว่าก็เรื่องของพ่อ แล้วลุงจะทำยังไงวะ มันก็เสียฟอร์มมาดิใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติเราไปพูดอย่างนั้นมันก็ต้องตอบมาอีกอย่างนั้นแน่นอนจตุรงค์นะครับหัวเราะขึ้นมา นักข่าวนะครับเลยถามแซวๆว่ากลัวลูกสาวไหม จตุรงค์นะครับบอกว่าเกรงใจเพราะว่ารัก พอใจกับเขาที่เขาได้ทำงานดูแลรับผิดชอบการวางตัวของเขาด้วย ผู้สื่อข่าวนะครับเลยถามแซวต่อว่ากลัวลูกสาวขึ้นคานไหม ก็กลัวมากเพราะว่ามันถึงเวลาต้องอุ้มหลานแล้ว30เข้า31แล้วมันต้องถึงเวลาแล้ว สเปคลูกเขยต้องเป็นยังไงบ้าง เป็นแบบไอ้ปั้นจั่น งานดีหุ่นดีขี้เล่น ไม่ลามปาม ไม่เหมือนไอ้นิกกี้ มันน่ารักนะ แต่มันพูดไม่รู้เรื่อง ติดอ่าง เจอกระจกไม่ได้ ต้องเป็นวิญญาณนกขนโยกเข้าสิง เจอกระจกก็ต้องสอดส่องตลอด มึงบ้าหรือเปล่า คนจะหล่อมุมไหนมันก็หล่อ ไม่ต้องมาเทสกระจกอะไรหรอก คือเขากลัวลุงรงค์หรือเปล่า มันไม่กลัวหรอก ถ้ามันกลัวมันจะกล้าไปถึงครัวลุงรงค์เหรอ ผู้สื่อข่าวครับเลยถามต่อว่ามีคลิปกับแจ๊คแฟนฉัน เล่นกันตบหัวกัน คนก็ดราม่าแทนว่าเล่นกันเยอะไป คือเรื่องนั้นอย่าไปว่าไอ้แจ็คเลย บางครั้งลุงก็ผิดเอง ลุงให้มันเล่นเอง คือเบื้องหลังเราให้มันทำ ก็มีคนดราม่าก็ไม่เป็นไร แจ็คบอกว่าผมลงดีกว่า เดี๋ยวผมโดนด่านะ ให้เขาด่าไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยลบ เดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้อีก ก็จะดูว่ามันไม่เยอะเกินไป ลงไปแล้วไอ้แจ็คไม่โดนด่า กับไอ้แจ็คสนิทกันมาก ซี้กันมาก ไอ้นิกกี้ก็ซี้กันมาก สนิทกันมาก ที่เห็นที่ผ่านๆมาเรื่องราวต่างๆเป็นการแสดง บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคือการแสดง ถ้าคนไม่เข้าใจก็แปลว่าแสดงเหมือนเท่านั้น แต่ว่าไอ้ปั้นจั่นเนี่ยไม่แน่ อาจจะเป็นเรื่องจริง เชียร์ปั้นจั่นให้กี่คะแนน โอ้ยให้10คะแนน ไฟเขียวเลย แต่มันคงมีแฟนแล้วล่ะ ถ้ามันโสดนะ ไอ้ปั้นจั่นเดี๋ยวมึงมาจีบมาชอบลูกกูนะ ผู้สื่อข่าวนะครับเลยถามต่อว่าช่วงนี้หุ่นดีขึ้นผอมลง ลุงรงค์นะครับบอกว่าอายุ 56 แล้วครับปีนี้ ออกกำลังกายตอนนี้กำลังทำซิกแพคอยู่ ตอนนี้ก็มีชัดเจนขึ้นด้วย แต่ว่ายังไม่มั่นใจรออีกเดือนนึง ถามว่าอะไรทำให้อยากมีซิกแพค เพราะไม่อยากเป็นคนแก่ที่ดูแก่แล้วไม่ได้เรื่อง เรียกว่าหนุ่มๆยังอายเลย โอ้ยหนุ่มๆยังหุ่นสู้ลุงไม่ได้สักคนเลย ลุงแซบในเรื่องนี้คนที่มีซิกแพคชนะลุงคือไอ้ปั้นจั่น อีกเดือนนึงจะสู้กับมันให้ได้ ขออีกนิดเดียว ลุงรงค์กล่าวทิ้งท้ายครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อย่างจตุรงค์ม๊กจกครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ